สวัสดีครับ ผม KristPerawat นะครับ ก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับให้กับพี่ๆบุคลากรทางการแพทย์ทุกๆท่านเลยนะครับที่เหน็ดเหนื่อยดูแลพวกเรานะครับตั้งแต่วิกฤตโควิด สิบเก้า จนถึงทุกๆวันนี้เลยนะครับก็ยังดูแลพวกเราแล้วก็เหน็ดเหนื่อยอดหลับอดนอนกันอยู่ตลอดเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับสู้ๆนะครับผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็ความสุขแล้วกันนะครับก็วันนี้มีเพลงมาให้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจผ่านเพลงแล้วกันนะครับทุกๆคนครับ
มองลึกเข้าไปในตาฉันสิ แล้วเธออาจจะเห็นอะไรที่ซ่อนอยู่แม้ไม่เคยพูดออกไปให้รู้แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่แคร์เหมือนต้นไม้เล็กๆที่อยู่ในหัวใจ และมันยังเติบโตทุกวันเธอรู้ไหม แต่ที่ไม่รู้คือใจ เธอนั้นตรงกันบ้างไหม เมื่อมองใบไม้กี่ใบที่ล่วงหล่น แต่ความรักของเราไม่เป็นแบบนั้นใช่ไหมเพราะเธอคือวันดีๆที่ใจฉันต้องการเพราะเธอคือบทเพลงเพลงเดียวที่อยากร้องเพราะว่าความทรงจำดีๆที่เราสองไม่ลบเลือนไม่หายไปจากหัวใจเพราะเธอคืออากาศดีๆตอนเช้าตรู่เพราะเธอคือประตูที่ใจเปิดไปหา เพราะเธอคือตะวันที่แสงส่องมา ให้หนึ่งชีวิตมีค่าและมีความหมาย